สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมในช่องไปกับโก้นะคะ กล้วยแดงอินโด เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเริ่มที่ฟลอริดาฟลอริดา เห็นไหมไม่ค่อยพูดฟลอริดา มันก็เลยจะลืมไปสละนะคะ ฟลอริดาที่ฟาร์มก็มีนะคะแล้วก็ในแต่ละต้น สวยงามไม่ใช่น้อยเลยนะคะ อันนี้ออกมาท้าแดดนะคะ ช่วงนี้ ช่วงที่ถ่ายรายการอยู่นี่ก็คือแดดจัดนะคะเพราะว่าถ้าไม่แดดก็ฝนนะเนาะช่วงนี้อ่ะให้ได้เห็นกันนะคะ ต้นค่อนข้างที่จะโตแล้วก็สวยงามโตเร็วเหมือนกันแต่อุปสรรคของเขาก็คือแสงแดดถ้ามากเกินไปหนูก็ไม่ไหวนะแม่ นะคะมาดูเจ้าฟลอริดากันเลยสวยงามสวยงามมากๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคลิปแจ้งเกิดของเราด้วยสำหรับเจ้าฟลอริดาที่ครั้งหนึ่งเราเคย ได้ฟลอริดาแล้วก็มีความตื่นเต้นสุดๆถ้าหากเปิดไปดูก็มีผู้เข้ามาดูเยอะเหมือนกันสำหรับฟลอริดานะคะไปดูต้นเล็กๆหน่อยเนาะ เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะฟลอริดาต้นเล็กก็น่ารักตุมุตะมิดีนะคะสวยงาม ตามท้องเรื่องเลยล่ะค่ะ ใบนี้จะมีความขาว นะคะออกเป็นด่างนะคะคือบางคนไม่รู้ก็จะเรียกเจ้าฟลอริดาว่า กล้วยด่างนะคะส่วนใหญ่คนก็จะเรียกว่ากล้วยด่างตามจริง คำนิยามของกล้วยด่างเขาจะมีหลาย หลายกล้วยมากนะคะ ก็จะมีด่างแบบหินอ่อน ด่างแบบเสือลายพราน ด่างแบบฟลอริดา หลากหลายหลากหลายหลากหลายมากนะคะแล้วก็เป็นกระแส ฮิตฮอตในทุกวันนี้ เนาะวันนี้ก็พามาชมกันให้รู้ไปเลยนะคะว่าฟลอริดาในแต่ละต้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะทรงของแต่ละต้นก็จะมีความแตกต่างกันนะจ๊ะ สำหรับต้นนี้นะคะก็คือถ้าใครที่เข้ามา พิมพ์คำว่าฟลอริดาก็จะเห็นยาย่านะคะถือเจ้าฟลอริดาตอนนั้นก็กระแสก็ยังไม่ฮือฮามากนะคะถือไปถือมาถือมาถือไปอย่างไรไม่รู้นะคะก็ มีความนิยม กับเจ้ากล้วยด่างหรือว่าเจ้าฟลอริดา กันมากนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้ทำให้ขาดตลาดเลยทีเดียว แต่อย่างไรที่ฟาร์มเราก็ยังมีพอที่จะให้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาอยู่นะคะ ความยุ่งยากของเจ้าฟลอริดาก็อย่าลืมล่ะเขาไม่ชอบแดดนะคะโดยเฉพาะพื้นผิวที่เป็นสีขาวเขานะคะดังนั้นคนที่เลี้ยงแดดร้อยได้ก็คือต้นก็จะต้องแข็งแรงระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะ ปรับบางอย่างด้วยนะคะสีของเขาจะสวยงาม มากๆนะคะอันนี้เราถ่ายช่วงแดดเปรี้ยงๆช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนะคะเป็นเรื่องเล่าไม่ใช่เช้านี้นะคะชาวกล้วยแดงอินโดนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นของเจ้าฟลอริดาที่ฟาร์มของเราที่มีอยู่นะคะ ให้ดูให้เห็นไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีความไหม้อยู่ ก็ ไม่ต้องกลัวนะคะมันไหม้แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็มา ปรับให้มันมาอยู่ร่มมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันไหม้นะคะเดี๋ยวจะบอกพี่เลาะนะคะว่า จะต้องเอาเข้าที่มันร่มๆเพราะว่าเจ้าฟลอริดานี่จะมาเจอแดดร้อยไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่นะคะของเจ้าฟลอริดาที่เราให้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ สำหรับต้นแม่ตอนนี้หลังจากเราแยกลูกไปมันก็ขึ้นมาหน่อใหม่นะคะประมาณ สามหน่อได้นะคะซึ่งเป็นหน่อเล็กบางหน่อที่เรายังไม่แยกนะคะก็จะมี หนึ่งเหมือน พี่เล่าเหมือนมีอะไรมากัดมันไหมหรือว่าเราตัดเราหยิกบ่
นะ
นี่ เหมือนเป็นเอง
บอสตัด
ฮะ
บอสตัด
บอสตัดทำไม
ตัดมันมันมันอันนั้นมันที่จะมันถลอกนะ
อ๋อ
มันดำก็เลยตัดให้มันตรง
อ๋อให้ให้มัน หนึ่งสองสามอยู่ที่สามหน่อนะคะฟลอริดา อยู่ข้างๆต้นมันก็เหมือนมันจะแตกออกมาเยอะอยู่นี่ค่ะ มันจะออกมาเยอะอยู่นี่ ก็กำลังจะทยอยออกมานะคะก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนเดี๋ยวไปดูที่โรงอบกันบ้างค่ะ โรงอบมีฟลอริดาหน่อเล็กด้านโน้นเนาะ
แม่นบ่
ใช่ไหม
อันนั้นมันอันนั้นมันสิ
ด้านโน้นไงนู่นฟลอริดาไหมฟลอริดาเล็กเนาะ
น่าจะใช่แหละเออ
นะคะก็ตรงนี้ก็เป็นโรงอบนะคะก็อบไว้เพื่อที่จะให้มันมี ความร้อนแล้วก็การเดิน ก็จะได้ดีเห็นไหมวันนั้นต้นนี้เกือบจะไปแล้วเนาะ นี่ พออบนะคะพอได้ความร้อนจากการอบก็ ฟื้นขึ้นมาได้ได้เยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟลอริดาหรือว่ากล้วยแดงอินโดเราก็อบนะคะไม่ต้องกังวลนะคะพออบแล้วเขาจะ ถือว่าพุ่งเร็วมากๆเลย นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวจะพาดูแสงแดดนะคะว่า เออได้เห็นลุงลิงเนาะนี่ลุงลิงที่เราตัดนะคะ ลุงลิงที่เราตัดขึ้นใบแล้วอย่างสวยงามนะคะ เพราะเผลออาจจะมีหน่อด้วยนะคะ อันนี้ตัดนะคะ บางคนอาจจะไม่กล้านะคะ ไม่กล้าตัดเพราะว่า คืออันนี้เราเจอปัญหาก็คือใบมันไม่งาม ใบมันไม่ตอบโจทย์มากนัก เราก็เลยอยากจะให้มันแตกนะคะ ก็เลยทำการตัดนะคะ คือก่อนที่เราจะตัดเรามีประสบการณ์ สองสาม ครั้งแล้วแหละ เราก็เลยตัดเจ้าลุงลิงที่เป็นต้นขนาดใหญ่ พอตัดแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งวัน ตัดเช้าช่วงบ่ายมันก็ขึ้นขึ้นใบมันก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ในตู้อบอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ช่วงช่วงที่อยู่ในตู้อบนะคะ จะพาดูแสงแดดในช่วงบ่ายที่ฟาร์มนะคะ ลองดู อันนี้ก็ถือว่า จัดอยู่นะ จัดอยู่ เราก็เลยจะย้ายเจ้าฟลอริด้าเข้ามาในร่มนิดนึงนะคะ แดดนี้ก็คือแดดจัดอยู่ ถ้าสภาพประมาณนี้ คือช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ก็ยังพอพอได้อยู่ นะคะ ก็ยังพอได้อยู่ นะคะ ถ้าเก็บภาพในช่วงบ่ายให้ทุกคนดูก็จะเป็นภาพที่มัน มันก็จะ สภาพก็จะเจอแดดนะคะ การเจอแดดมันก็จะ ก็จะเป็นอีกในลักษณะเหมือนช่วงเช้าที่เราเคยถ่ายให้ชมหลายๆวัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ ก็หอบหิ้วลูก หอบหิ้วหลานไปอยู่ เดี๋ยวดูว่ามีหน่อใหม่ๆไหม <laughs> นะคะ ก็ถือว่า ถือว่าดกนะคะ ถือว่าดกมากๆเลย คือ เจ้าต้นกล้วยไม่ได้เน้นตรงลูกดกนะคะ เราเน้นตรง เอาไม่ได้ไม่ได้เน้นตรงอ่ามีผลผลิตที่ดก แต่เราเน้นตรงลูกที่ดกนะคะ ก็ได้ได้อยู่ได้อยู่ ช่วงนี้เดี๋ยวทำการย้ายเข้านะคะเจ้าฟลอริด้า ให้ไปอยู่ในร่มนิดนึง เรามีกระเช้าสีดาด้วยนะ อย่างสวยงาม นะคะ ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เลย เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่าย เออ ให้มันไปอยู่ในร่มนิดนึง พี่ล้อพี่ล้อลองเลี้ยงแบบว่า ไม่ให้มัน ไม่ให้มันเป็นน้ำตาลดูนะ มีเทคนิคไหม
น้ำตาลอยู่ไหน
ใบมันเป็นน้ำตาลเห็นบ่ ใบ
แต่ก็บ่เป็นเนาะ
ใบฟลอริดาไหม
จ้า
ก็ไม่ต้องให้เจอแดดเยอะไง ลองดูนะ พอช่วงนี้บ่ายๆก็ครึ้มมาหน่อยนะคะ เห็นอะไรไหม เห็นกล้วยแต่ไม่เหมือนกล้วยทั่วไปก็คือเจ้า เจ้าเขียวอินโดนี่แหละนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้มีเสือลายพราง เขียวอินโดแล้วก็แดงอินโดนะคะทีนี้เจ้าเขียวอินโดมันจะมีฟอร์มที่มันต่างจากคนอื่นมากๆเลยนะต่างจากกล้วยทั่วไปนะคะเขาจะเขียวมากนะคะคือก็มีหลายคนก็ชื่นชอบเหมือนกัน ในสไตล์นี้ เออเขามองในเรื่องของความเชื่อนะคะ งาม งามมากเลยนะคะดู สวยมาก ใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ รอลุ้นหน่อนะคะทุกอย่างเราก็รอลุ้นหน่อนะคะ ค่ะด้านนี้จะเล็กหน่อยนะคะเพราะว่าเกิดจากการตัดนะคะแต่ก็สวยงามค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆขึ้นด้วยนะคะ ใบจะแตกความยาวของใบจะเท่าความยาวของต้น ต้นจะมีความยาวเท่าไหร่ใบก็จะยาวเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเราทำต้นให้สมบูรณ์ใบมันก็จะยาวตามด้วย ถ้าใบไม่งามก็สามารถแต่งได้นะคะ เราก็แต่งหลายใบเหมือนกันค่ะ เออ นี่ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ก็พอเลี้ยงคู่กันไปได้นะคะเลี้ยงคู่กันไปได้เลย ให้มีหลากหลายนะคะบางคนมาที่สวนเขาก็ไม่อยากจะ รู้จักแค่แดงอินโดอย่างเดียวบางคนก็อาจจะอยากจะดู เขียวอินโดเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ เจ้าเสือพรานนี่เป็นอย่างไรหรือว่า หินอ่อนนะคะกล้วยด่างหินอ่อนเป็นอย่างไรก็สามารถที่จะ มาดูแล้วก็มาชมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คงมาทักทายกันแค่นี้กันก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็ ดูท่าท้องฟ้าฝนจะมาแล้วนะคะก็ทักทายกัน ถือว่าสวนใครมีอะไรมีกล้วยอะไรก็ ส่งมาให้ ดูด้วยนะคะเพื่อที่จะ เปลี่ยนหรือว่าแลกประสบการณ์นะคะดีๆ ให้ผู้ที่ชื่นชอบในกล้วยแดงอินโดได้ได้ทราบนะคะอ๋อหลายคนอยากดู อ่าลายลายเทพใช่ไหมตอนนี้อบไว้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวลองลองลองแอบแอบเปิดดูวันนี้ในหัวเขาไม่อยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะพาไปดูลาย ลายพายุลายเทพลายที่หลายๆคนแบบว่า อยากเป็นเจ้าของจังนะคะลายนี้ก็สวยนะคะก่อนที่ฝนจะมาเรารีบเก็บภาพก่อนก็แล้วกันนะคะ นี่ นะคะ อันนี้นำพาลูกมา มากมากนะคะ ตะมุตะมิน่ารักทีเดียวอันนี้ลูกกำลังจะขึ้นใหม่นะเห็นไหมด้านโน้นนะคะ ก็ก็มีเหมือนกันอาจจะได้มีมีเขียวอินโดด้วยก็ได้นะคะในในพุ่มนี้นะคะก็ ถือว่าก็เป็นกล้วยที่เรา รวบรวมแล้วก็อนุรักษ์ไว้เพื่อที่จะนำมา นำมาให้ได้ชมกันใน ช่อง ไปกับโก้นะคะ ทำไมนึกช่องนานจัง ทำหลายช่องนะคะ ไม่รู้ว่าช่องไหนเป็นช่องไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูลายเต้าโน้นก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะลากันเนาะ เหมือนนางโชว์เลยอะ <laughs> เหมือนนางโชว์เลยนะคะ ถ้าจะดูก็ต้องเปิดดูนะคะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นลายที่แบบแค่เดินเข้าห้องน้ำก็ต้องล็อกกรงนะที่นี่ <laughs> เป็นกฎของฟาร์มนี้เลยนะคะ นี่ แอบดูละ อ่า เดินเข้าห้องน้ำใครไม่อยู่ในพื้นที่ที่มองเห็นได้ชัดก็ต้องนะคะ ก็ต้องล็อกกรงละ โอเค หวังว่าคงไม่ล้มทับของเขานะเนี่ย สวยงามนะคะ สวยงามเหมือนเดิมนะคะสำหรับลายนี้ โดยเฉพาะช่วงที่มาเจอกับแสงแดดนะคะ เพื่อนๆแบบโอ้ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะ ให้ได้เห็นทุกมุมทุกลายเลยก็แล้วกันนะคะ บางวันเราอาจจะไม่ได้เก็บบางมุมนะคะ อย่างเรื่องของกล้วยแดงอินโดหรือว่ากล้วยต่างๆนี่เขาค่อนข้างที่จะเติบโตเร็วนะคะ แล้วก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนี่ ให้ได้เห็นกันไปเลย สวยสวยมากๆเลยนะคะ ทำให้การอยู่บ้านของเราเป็นการอยู่บ้านที่มีความสุขที่สุด โดยเฉพาะหน่อที่เราได้รับนะคะ ก็ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ วันที่สิบห้าได้ยินว่าแว่วๆมานะคะ พี่ชายจากบึงกาฬว่าอยากจะได้สักหนึ่งหน่อ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะได้เป็นเจ้าของหน่อไหน การันตีในเรื่องของลายที่งามเลยล่ะค่ะ อันนี้เราลุ้นนะคะ ใบใหม่ที่จะแตกออกมาเห็นไหมคะทุกคน ใบใหม่ที่แตกออกมานี้เราบอกว่างามแน่นอน อันนี้เราเปิดแค่บางมุมให้ได้เห็นนะคะ โอเค สวยงามเนาะ สวยงามจุงๆเลยเลยค่ะ ลายนี้ในเรื่องราคาเหรอคะ ไม่อยากจะไม่อยากจะแตะเลยค่ะ อ่า แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเทพก็เลยว่าเออเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นทุกครั้งที่เรามีมีการเล่าเรื่องของกล้วยแดงอินโดก็แล้วกันนะคะ ใครมีกล้วยสวยๆก็นำมาแชร์กันในชั่วโมงนี้ได้นะคะ บอกเล่าแล้วก็นำมาโชว์กันได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตจากลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคนะคะ มั่งมีเงินทองนะคะ อยู่แบบสีแดงนำโชคนะคะ ใครที่ได้สีแดงไปก็เตรียมนำโชคนะคะ balance ด้วยสีเขียว ดังนั้นถ้ามีสีเขียวสีแดงก็ ก็น่าจะหนึ่งแหละมีความสุขนะคะ สอง ในแต่ละครั้งที่เราปลูกเราก็ต้องมีความหวังในการแตกลูกแตกหน่อ นั่นก็คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนนะคะ ต้องการนะคะ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ